KENWOOD, the all-in-one.
ครับผมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการสอนวิธีการ Update Firmware นะครับเจ้า DMX 7525S นะครับซึ่ง firmware เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนกัน step by step นะครับว่า ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์นะครับของคุณลูกค้านะครับก็ พิมพ์นะครับ www นะครับ kenwood.com นะครับ /cs/ce นะครับ กด enter เข้าไปครับ โอเคครับพอมาเข้ามาในเว็บตรงนี้แล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีเขียนว่า enter the model name นะครับพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปเลยครับ DMX 7525S นะครับ มันก็จะมีรุ่นมาให้เอาเมาส์มาคลิกที่ตรง choose a model name นี่นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ โอเค พอ เข้ามาปุ๊บนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว firmware update นะครับเนี่ยครับเพิ่งจะออกมาเลยนะครับเราก็ กดเข้าไปครับ โอเคครับ <coughs> ก็หลักๆก็คือเหมือนกับเขาจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอาจจะแก้ไขบั๊กต่างๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่ได้มาอันนี้ก็ตัว Font ตัวหนังสือก็ตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ก็วิธีการก็เขาก็จะบอก ขั้นตอนนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างโดยที่ตรงเนี้ยจะเป็นตัว สำหรับการดาวน์โหลดนะครับเรากดคลิกดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็ในส่วนของตัว USB Flash Drive นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผม อาจจะต้องย้ำนิดนึงว่าให้เลือกตามที่เขาระบุเลยนะครับว่าเป็น USB 2.0 นะครับแล้วก็ ตัวความจุเนี่ย 8-32 จิกนะครับแล้วก็ต้อง format ให้เป็น FAT32 นะครับเราก็กดดาวน์โหลดไว้ก่อนใส่ในคอมพิวเตอร์ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับก็ปล่อยมันดาวน์โหลดไปนะครับทีนี้ มันก็จะดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่หน้าเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมกด back ไป มันจะมีคู่มือในการ Update Firmware นะครับโดยคลิกเมาส์ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับอ่านตรงนี้ให้ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับชัดเจนแล้วก็ ปฏิบัติตาม step ของเขาจริงๆมันไม่ยากครับถ้าเราทำตาม step ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำได้หมดเลยเดี๋ยววันนี้จะลองสอนกันนะครับว่า วิธีการทำยังไงบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเบราว์เซอร์ในตัว Explorer ของเราก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นไฟล์ที่เป็น ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ทีนี้ แอบโชว์ว่า step จริงๆนะครับเขาบอกยังไงนะครับ เราไปด้วยกันเลย ผมก็ โชว์ไปด้วยกันคร่าวๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลด Firmware นะครับ แล้ว Copy ไว้ในตัว แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตอันนี้ step เบื้องต้นนะครับ ทีนี้การดาวน์โหลดเนี่ยเขาบอกว่า พอดาวน์โหลดออกมาเสร็จเนี่ยให้ decompress ก็คือการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ วางของทั้งหมดเนี่ยไว้อยู่ในที่ memory ตัว top สุดนะครับอ่ะทีนี้เบื้องต้นผมอยากให้ทุกคนทำแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่า เข้าไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ อันนี้ผมจะอยู่ที่ไดรฟ์ E นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีไฟล์อะไรแล้วก็ตามนะครับ ก็อยากให้ format นะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ โทษนะครับ คลิกขวาตรงไดรฟ์ E นี้นะครับ แล้วก็เลือก format นะครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยผมอยากให้เลือกเป็น full format เลย เพราะว่ามันจะมีหลายคนที่พอ quick format เนี่ย ตัวแฟลชไดรฟ์บางตัวมันจะมีฝัง security ไว้ทำให้เวลา Update Firmware แล้วมันไม่ผ่านนะครับ ก็สังเกตนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกเป็น FAT 32เลยก็เป็น default ของมันนะครับ แต่ว่าติ๊ก quick format ออกนะครับ แล้วก็ ให้มันทำการ format ได้เลยครับ เราก็กดโอเคยอมรับไปนะครับ พอเป็น full format เนี่ยมันจะ ใช้ระยะเวลาสัก step หนึ่งนะครับผมก็รอมันจนครบขั้นตอนนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลา สักครู่ใหญ่ ๆ เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ เรา format เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เราก็จะไปในส่วนของตัว Firmware ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็คือให้ทำการแตกไฟล์นะครับโดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ extract ไฟล์มันออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา Copy ทั้ง 3 โฟลเดอร์นี้นะครับ ไปใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เรา format เสร็จเมื่อสักครู่นะครับ วางไว้ด้านบนสุดเลยนะครับ
The all-in-one.
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำแฟลชไดรฟ์นี้นะครับ ไปใช้ในการ Update Firmware ครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการ ดาวน์โหลดตัว firmware แล้วก็ทำการ บันทึกไว้ในแฟลชไดรฟ์ที่เราใช้แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ Update Firmware นะครับ วิธีการเช็คว่า firmware ปัจจุบันของเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ วิธีกดก็เข้าไปที่เมนูนะครับ ตัวนี้นะครับ3ขีดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ system ครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ โอเค ก็จะเห็นอยู่ว่า ตัวเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็วิธีการเช็คว่า firmware ปัจจุบันของเราเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา เช็ค firmware ปัจจุบันได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาแฟลชไดรฟ์ที่ทำการดาวน์โหลด ไฟล์แล้วก็ติดตั้งตามวิธีที่แจ้งไว้นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนกันเลยครับ ก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ โอเค เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เข้าไปที่ เมนูครับ นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ System นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ทีนี้อัปเดตเนี่ยมี 2 ตัวนะครับ ให้ทำตามคู่มืออย่างเคร่งครัดนะครับ ก็คือ step แรกเราจะ MPU ก่อนนะครับ ก็คือตัวล่างนะครับ กดอัปเดตเข้าไปครับ เขาก็ถามว่า มี new version จะอัปเดตไหม เราก็กดอัปเดตครับ ขั้นตอนระหว่างนี้ห้ามดับเครื่องยนต์หรือปิดเครื่องเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในการที่อัปเดตนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้มันรันตามขั้นตอนไป แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตามที่คู่มือเนี่ยบอกเอาไว้เนี่ย เมื่อตัวเครื่องมัน อัปเดตเสร็จแล้วมัน reboot ปุ๊บนะครับ ครั้งแรกเนี่ยต้องปล่อยให้มัน reboot รอบ 2 ก่อนนะครับ ถึงจะกดอัปเดตได้ เดี๋ยวทำตามขั้นตอนที่ผมกำลังจะถ่ายให้ดูนี้นะครับ ตอนนี้มัน reboot รอบแรกแล้วนะครับ ห้ามดับเครื่องห้ามดึงแฟลชไดรฟ์อะไรออกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ทำขั้นตอนตามขั้นตอนในคู่มืออย่างเคร่งครัดนะครับ ยังไม่ต้องแตะ finish อะไรเลยนะครับแล้วเครื่องมันก็จะ reboot รอบ2นะครับ สังเกตนะครับ ผมยังไม่ได้แตะอะไรนะครับ ตามขั้นตอนเลยนะครับ อย่าพลาดตรงนี้นะครับ โอเค พอมาถึงหลังจาก reboot อันนี้เสร็จแล้วก็ให้คลิก finish นะครับ แล้วก็ agree นะครับ โอเค เราก็ step แรกนะครับ แล้วก็ คราวนี้นะครับเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ กดเมนูนะครับ ตั้งค่า นะครับ System นะครับ เลื่อนลงมา คราวนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของตัว MCU กันนะครับ กดอัปเดตครับ นะครับ มันก็ถามว่าจะอัปเดตไหมแล้วก็กดอัปเดตครับ ก็ใช้ขั้นตอนอันนี้ตามที่คู่มือเขียนก็ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ รอจนกว่าหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นว่าอัปเดต successful นะครับ ตอนนี้มันก็รีบูตก่อนนะครับ โอเค พอ มาถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ กด finish นะครับ agree เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมดึงแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปเช็คในส่วนของตัว firmware นะครับ ว่าอัปเดตเรียบร้อยหรือยังก็เหมือนเดิมนะครับ กดเมนูนะครับ ตั้งค่า System เลื่อนมาดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นMCU จะเป็น 0.61 นะครับ MPU 0.66 อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการอัปเดตครับ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเรามีอะไรอีกเราจะอัปเดตในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
KENWOOD the all in one.